สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดี ช่วงเช้านะครับเช้าๆนะครับ ประมาณ8โมงนะครับ วันนี้ไทยก็นะครับจะได้ออกต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับ จะเป็น ผู้โดยสารที่เคยเรียกใช้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ผม จะมา แนะนำต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ ท่านที่ไปบ้างไม่ไปบ้างเนี่ย ผมไม่ได้ว่าท่านเลยนะครับ หมายความว่าผมทำคลิปเนี่ย ผมมีหน้าที่ เปรียบเทียบราคาระยะทางให้ท่านนะครับ ท่านผู้โดยสารท่านไม่รู้จริง ๆนะครับ สมมุติพัทยาหรือว่า สุพรรณบุรีสระบุรีในเขตพัทยาหรือว่าเขตปริมณฑลหรือว่า จะเป็นออกไกลก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะคำนวณ เส้นทาง แล้วก็ไปวัด ประเมินราคาให้ท่านนะครับ ถ้าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยแท็กซี่ไทยเนี่ย เกือบ 10%ก็เกือบ100%นะครับ จะไม่ได้ราคาเต็มหรอกนะครับ ไม่ได้ราคาเต็มอย่างเช่นสมมุติว่า ราคาพัทยาอย่างเงี้ย1,800ใช่ไหม1,800ถ้าในกรุงเทพนะ แต่ถ้าสมมุติว่าสุวรรณภูมิ ผมไปราคา1,500แล้วค่าทางด่วนเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปสั้นให้ท่านได้ดูนะครับ ไปกลับเนี่ยมันก็210 บาทแล้ว ไปมันก็105แล้ว กลับมันก็ต้อง105อีกแท็กซี่ไทยต้องเป็นคนจ่ายค่าทางด่วนให้ท่านนะท่านบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ขอท่านขอลดมาหรือว่านิดๆหน่อยๆเนี่ยผมลดให้ท่านได้นะครับลดได้นะครับ เพราะว่าแท็กซี่ไทยก็เคยพูดทำคลิปอยู่แล้วว่า ผมทำไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่เคยได้ราคาเต็มนะครับพูดตรงๆนะครับ แต่ว่า ผู้โดยสารท่านเนี้ย รับใช้บริการผมเนี่ยมาประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะครับ ไปทุกเดือนต่างจังหวัดนะครับ ไปตั้งแต่ราคาปกติ ราคาที่พูดกันไว้ บางครั้งผู้โดยสารท่านนี้นะ FC ผมท่านนี้นะ ให้ทิปครั้งละ1,000ครั้งละ800เลยนะครับ แต่ว่า เราไปเนี่ยอย่างเช่นออกจากนี่8โมงเช้า8โมงเช้า ออกจากโน่นมาประมาณทุ่มหนึ่ง หรือ6โมงครึ่งอย่างเงี้ย ก็จะมาส่งน้องเขาเนี่ยตรงที่ หทัยราษฎร์ที่ผมมารับเนี่ย ก็จะประมาณ3ทุ่มครึ่งถึง4ทุ่มผมก็จะกลับถึงห้องประมาณ4ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ ก็คือเราต้องรอเขาด้วยนะครับ บางทีเนี่ย ไปตั้งแต่ราคา ถูกราคาที่คุยกันจนได้ทิปเป็นพันเป็นพันทุกครั้งนะครับ ก็ผู้โดยสารท่านนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แต่ทุกท่านเนี่ยดีทุกท่านนั่นแหละที่ให้ทิปนะครับ บางท่านก็นั่นแหละลองใจผมนะครับ ไม่มีเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พอลงรถแล้วก็ให้ทิปทีละ200 300นะครับ ประมาณว่าแท็กซี่ไทยเนี่ยกล้าพูดแล้วก็กล้าให้จริงไหมนะครับกล้าลดให้จริงไหมผมลดให้จริงนะครับ แต่ถ้าเยอะกว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะบางทีไปบางที่เนี่ยอย่างเช่นไปพัทยาหรือ ชลบุรีหรือว่าระยองอย่างเงี้ย เราต้องจ่ายค่าทางด่วนด้วยนะท่าน แต่ถ้าไปแบบว่า สระบุรีสุพรรณออกไปทางฝั่งเนี้ยกาญจนบุรีอย่างเงี้ย นครปฐมอย่างเงี้ย เราไม่ได้จ่ายค่าทางด่วนเนี่ย เราก็สามารถ ลดให้ผู้โดยสารได้นะครับ แต่ถ้าไปทางพัทยาผมลดให้ได้ไม่เยอะเพราะว่าผมต้องจ่ายค่าทางด่วนให้ท่านด้วยนะครับแล้วตีเปล่ากลับมาเราก็ต้องขึ้นทางด่วนกลับอีกนะครับไม่ขึ้นไม่ได้เพราะว่าเหนื่อยนะครับถ้าขับรถระยะไกลนี่เหนื่อยกว่าระยะใกล้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เหนื่อยนะครับนั่งนานๆนี่อย่างวันนี้ก็เต็มสติงนะมีละ16 17 ชั่วโมงนะครับ16 17 ชั่วโมง อันนี้นัดน้องเขาไว้ ที่มองไปมองมาไม่ใช่อะไรนะ นัดน้องเขาไว้8 โมงนะครับนัดกัน8 โมงนี้8 โมง 1 นาทีแล้วนะครับ <laughs> น้องเขาจะเป๊ะๆกับเวลาเราก็เป๊ะๆกับเวลาให้เขาเรามารอเขาทุกครั้งนะครับกับผู้โดยสารเนี่ยไม่ให้เขามารอนะครับจะใช้ทุกเดือนนะครับนะท่านนะผู้โดยสารที่ท่านสอบถามนะครับต่างๆนะครับ คลิปหน้าก็อาจจะเป็นเข้าขนส่งเพราะว่าแท็กซี่ไทยเนี่ย มิเตอร์ขาดหมดเอ้ยมิเตอร์หมดมิเตอร์จะหมดอายุ แล้วก็ป้ายวงกลมจะหมดอายุแล้วก็พรบ รถก็จะหมดนะครับผมว่าเดือนนี้หนักแน่นอนละ2 เดือนนี้น่าจะมีละ30,000 กว่านะครับมีแน่นอนนะครับ ครั้งก่อนก็ไปทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ยังไม่ได้ทำช่วงล่างอีกนะครับก็ วัดอมขมกลืนแล้วครับช่วงเวลาเราซ่อมนะครับนี่แหละผมถึงบอกว่าให้เก็บเก็บเก็บแต่ผมก็ไม่มีเก็บหรอกนะครับ ดึงหน้าดึงหลังไม่ทันบ้างผ่อนบ้างอะไรบ้างก็ไปทั่วแหละไม่มีหรอกตราบใดที่ยังผ่อนรถนะ <laughs> ขนาดกินไม่ค่อยเยอะนะเดือนหนึ่งก็วันละเดือนละครั้งอย่างเงี้ยนะครับเพราะคนมันเคยกินนะท่านนะแต่กินก็อยู่ในกรอบในขอบนะครับกินเยอะไปลามไปอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวตื่นไม่ไหวก็มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู รอน้องเขานะครับไปต่างจังหวัดนะครับไปทุกเดือนนะครับ มาดูครั้งนี้เนี่ย ผมจะได้ทิปเท่าไหร่นะครับเพราะบางท่านถามว่าอุ้ยท่านได้ราคาดีจัง ราคาดีก็คือน้องเขาให้เราเองนะครับแต่ราคาตรงๆนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับนะท่านนะเดี๋ยว เรามาคุยกันเรามารับน้องเขานะครับแล้วว่าเที่ยวนี้วันนี้จะได้ทิปเท่าไหร่นะครับเข้าบ้านดึกนะครับไป สวัสดีครับ <laughs> เดิมเนาะ เรียบร้อยนะครับ ส่งน้องเขาเสร็จนะครับ เที่ยวนี้นะครับ ผู้โดยสารให้มานะครับ 5,600 บาทนะครับ ก็คือราคาจริงๆ นะครับ เราคุยกันเนี่ย ไปกลับนะครับ 4,700 นะครับ ที่น้องเขาให้มา 5,000 กว่าบาท ก็คือ 5,000 600 บาทเนี่ย เป็นทิปนะครับ ส่วนที่เกินมานี่เป็นทิปนะครับ แต่ส่วนราคาเราไปกลับคุยกันนี่ก็คือประมาณ 4,500 ถึง 4,700 นะครับ ส่วนที่เหลือคือทิปนะครับ รวมแล้ว 5,600 บาทนะครับ เนี่ยน้องเขาให้ทิปทีละพันนะ 700-800 นะครับ บางทีนะครับ บางทีก็ 4,500 บางทีก็ 4,000 เอ้ย ขออภัยท่าน บางทีก็ 5,500 บางทีก็ 5,600 บางทีก็ 5,700 สูงสุดก็คือ 5,700 นะครับ เนี่ยนะครับ แต่วันนี้เดือนนี้นะครับ 5,600 นะครับ ผมก็อยู่อำเภอมะขามนะท่านนะ อยู่อำเภอมะขาม เพราะว่าผมเสร็จธุระเนี่ยผมจะเอาของมาฝาก เพราะว่ามีของฝากจะฝากไว้ให้น้าอยู่ มีเสื้อข้างหลังนะครับ ก็โอเคครับอำเภอมะขามลูกค้าเก่าเจ้าประจำนะครับ ในราคา 5,600 บาทนะครับ ก็ออกจากนี่ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นก็คือประมาณสัก 6 โมงครึ่งนะครับ 6 โมงครึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แท็กซี่ไทยก็คงได้เอาไว้แค่นี้ เพราะว่าจะเอาของมาฝากไม่รู้เปิด ไม่เปิด ไม่เปิดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรหาข้าวกินนะครับ สำหรับแท็กซี่ไทยก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ